สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าตามคาดเลยนะครับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันครับประกาศแถลงการปลดแฟรงค์แลมพาร์ดครับออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอือหือไปไม่รอดก็ต้องปลดนะครับต้องบอกว่าการปลดแฟรงค์แลมพาร์ดในครั้งนี้ครับเพราะว่าผลงานเนี่ยไม่ดีนะทำเอเวอร์ตันครับจมเป็นรองบ๊วยอยู่ก้นตารางคะแนนพรีเมียร์อังกฤษณตอนนี้เลย ฟางเส้นสุดท้ายของแลมพาร์ดกับเอเวอร์ตันครับขาดลงหลังจากที่เอเวอร์ตันเนี่ยบุกไปแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสองประตูต่อศูนย์เป็นการแพ้นัดที่แปดจากเก้าเกมหลังสุดครับอันดับเนี่ยรูดต่ำลงมาเป็นทีมรองบ๊วยอันดับที่สิบเก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์อังกฤษ ก็คือว่าทางแลมพาร์ดเองครับเข้าไปคุยกับบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันแหละมีการพูดคุยกับฟาฮัดโมชิริครับเจ้าของทีมบินเคนไรท์ประธานสโมสรเควินเทเวลครับผู้อำนวยการฟุตบอลก็จะยอมรับว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่แพ้ในเกมนัดล่าสุดนะครับตอนนี้ครับระหว่างมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยเลตันเบนช์ครับตำนานสโมสรที่ปัจจุบันทำหน้าที่คุม ยู สิบแปด แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงพอเทสครับจะคุมทีมขาตาทัพไปก่อนนะครับแล้วก็สื่ออย่าง Sky Sport ก็บอกว่ามีรายงานนะว่ามาเชโล บิเอลซ่าครับอดีตกุนซือของลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับหน้าที่แทนแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับสุดท้ายแล้วครับเราต้องบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดคนนี้อายุอานาม สี่สิบสี่ ปีนะครับหลังจากตกงานกับเชลซีมาได้หนึ่งปีนะเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้คุมเอเวอร์ตันเมื่อปลายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะทำสถิติพาทีมชนะแค่ สิบสอง จาก สี่สิบสี่ นัดแพ้ไป ยี่สิบสาม เกมครับคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะสำหรับเปอร์เซ็นต์การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเขานะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับการปลดแฟรงค์แลมพาร์ดคอมเมนต์ก็มาให้ผมได้นะฮะจัดมาแล้ววาโรนตอนนี้โบยบินเรียบร้อยแล้วนะครับ